โอ้ยอหย่างวะบ่ได้เล่นน้ำนี่มาเกี่ยวหยังนำ
เอามึงมาฟังไงไอ้สัตว์มึงมาฟัง
เกี่ยวพี่โอโหเขาร้องกันหมดทุกคนน่ะ
สี่ห้าหกมึงมาฟังได้หกเพลงกูให้มึงร้องคือเพลงเดียวบุญหัวแล้วเนี่ย
โอ้โหสาบซึ้งอีหลี
ร้องมาร้องมาไอ้เหี้ยข้าฟังเพลงไอ้เหี้ย
ผมเป็นหยังต้องร้องเอาผมบ่ได้ไปเล่นน้ำเอา
เอ้า มึงไม่ได้เล่นมึงมาฟังทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เอา
มึงมาร้องเลยไอ้น้องทำน้อย
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
ทำน้อย
บ่เกี่ยวกับผม ไผเบิดไผอีกอ่ะพี่ชุกร้องยังพี่ชุกร้องเลย
ยังเฮียมาหากูอีก
ลองทุกคนลองทุกคน
เออใครเล่นที่โหลอ่ะร้องดีไม่เกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย
เอามึงมาฟังเกิดซ้ำว่ามึงเด่นที่มึงบ่ได้เด่นแม่นบ่
มันเกี่ยวยังก็ไม่ได้เล่นเออเธอ
มึง บ่ได้เด่นแต่ว่ามึงอยู่ที่โดฮะไอ้เหี้ยอยู่ที่โดเหรอเพราะมึงเขาบ่ทัน มึงมาฟังเขาเอา
มันมี มันมีผลพวงพี่
ที่โหลตอนใดวะ
เขาออกก่อนแล้วใครมาฟังกับเรา กูพิมพ์ได้แค่เนี่ยพิมพ์ได้แค่
โดนหมด
อยู่ใส่กดอาหลักฐานเอาเบิ่งนี่กดนะ
พี่แล้วเนี่ย อ่ะถามดิถามไอ้โหน่งเนี่ยถามไอ้
โอ้ยถามเขาก็ตอบว่าแมนเบิดล่ะ
ถามไอ้นูบูถามไอ้เต๋าเออกูพิมพ์ในแกว่าเออถ้ามีคนมาฟังกับเราที่ไม่ได้เล่นก็ให้มัน
ใช่โดนหมด
ใช่
ร้องด้วย
ครับ
ใช่ใช่เดินหมดเดินหมด
เออ
ร้องหมดร้องหมดทุกคนครับ
ใช่ใช่
เออ
ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น
เอาดิ
ถึงแม้จะเป็นหัวแคนจะเป็นผู้จัดการ
นี่หลักฐาน
TS จะเป็นใครทั้งนั้นโดนหมดครับ
<laughs>
ฝันดีทุกคนครับ
อ้าว
ไม่ต้องหนีอ่ะไม่ต้องหนีอ่ะ
เออ อย่าหอมไปเลยมึง
มันเกี่ยวอหย่างผมบ่ได้เล่นน้ำเอา ผมเกี่ยวอหย่างนี่
มึงมาฟังมึงก็เกี่ยวแล้ว
ผมฟังรู้สึกกับได้ร้องเว้ยนี่
เอามึงไม่ได้เล่นนะมึงมาฟังนะแต่ว่ามึงมาสื่อลิขสิทธิ์กูไปเหรอ
เอางี้ดีกว่าพี่
ตอนใดวะ
เนี่ยยุคนี้มันยุคประชาธิปไตยใครอยากให้พี่บอมให้พี่บอมร้องบอก
โหวต
โหเด้อ
โหวตโหวตเลยเปล่าเปล่าเอา
โหวต
ผมคนนึงอ่ะเอาผมคนนึงอ่ะ
อ่ะต่อเนื้อ
เอาดิอ่ะ
บทนี่เนี่ยกูด้วยนี่แอดมิน
เออเอาดีนะ
อ้าวกูด้วย
ด้วย
เอาดิมาสองอ่ะไม่มีขาดแล้ว
แหมที่จี ร่วมใจกันขนาดเนาะ
ประชาธิปไตยพี่โถต้องยอมรับ
โคตรรวมใจ โคตรซาบซึ้งอ่ะจริงๆ
พี่ต้องยอมรับความเป็นจริงพี่
เออ
เบิดลองเบิดเลยตีนี่
เบิดแล้วเบิดแล้วกูแล้ว
เบิดแล้วจังมาให้ผมลองเลยเหรอ
อ่า
นี่ให้พี่สาวตัดสินดีกว่า
ผมมันหนาฟังหมองเลยฮะจังสีฟังลองเนี่ยฮะ
แต่มึงว่าน่าฟังอะกูเลยอยากฟัง
<laughs>
มึงคือขำแต่กูอยากให้คนอื่นขำมึงคือกันน่ะ
โอ้โห ว้าวเลยสัมไปไปนอนนอนนอนพอแล้ว
วอวอวออย่าหนีหนีมึงมาเจอกูบ่อยเลย กู
อีหยังอีกเอาผมบ่ได้ไปเล่นน้ำผม
ก็มึง อ่ะ ถ้ามึง
พอสิได้ที่โหลอหยังไงนี่
ไม่ร้องเพลงตอนนี้กูจะอัดเอาคลิปมึงประจานลง กลุ่มเลย
เนี่ย
อ่
เนี่ย
โอ้เดี๋ยวต้องยอม
า
คิดว่า
ครับ
ใครอยากดูคลิปไอ้บอมด้วย
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ใครอยากดูคลิปไอ้บอม ใช่ไหม
อ่า
ผมอยากรู
อ่า
เออเนอะ
ดูผม้ครับผมครับ
อ่า ผมหัวแค่เนี่ยตอนนี้ผมหัวแค่เนี่ยเอ็ดยังเกรงใจนิดนึง
เอาแล้ว
อ้าวใครอยากดู
นี่ยังเป็นตรงโอ้โหผมไปเกี่ยวเอียงน้ำหวาวบนหนาอยู่ หนาจะไปนอนแต่ดนเลยวะ
ถ้ามึงบ่หลอกมึงหนีกูอัพลงกูจะอัพใช้ YouTube เลย ไปเผยแพร่อยู่แค่อื่นเลย
กวนตีน
ลงใจเกินร้อยอีกเคยลงเหรอเทื่อตัวเทื่อหนึ่งแม่นบ่
โอ้
ครับสถานการณ์บีบคั้นครับ
แอบ แอบลองเลยวะ โห โคตรซาบซึ้งเลยดูซื่อได้ร้องเพลงเอา
สถานการณ์บีบคั้นครับ
ฟังเพลงยังสิร้องให้ฟัง
เอาแล้ว
เอาที่พี่สบายใจอ่ะ
ฟังเพลงยัง
<laughs> มึงว่าตอนนี้มันสบายใจเหรอ
บอกแล้วเอาที่พี่สบายใจอ่ะ
เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้
มึงร้องไม่ดีกูไม่พอใจมึงก็ร้องอย่างนี้แหละ
เอ้า เขาหัวกันเห็นอยู่บ่อ้ายอยากให้เขาหัวผมแม่นบ่ เขาหัวกันบ่ล่ะ ผมผิดหม่องไหนนี่
บอหัว
บ่หัวใส่เขาหัวตื่นๆหูหนวกบุยนี่
ห้องดีๆห้องให้มันตั้งใจมันจบ
แหมเจ้าของตั้งใจแฮงเนาะ
<laughs> กูตั้งใจกูได้ซ้ำนั่น
โคตรชอบเพลงพวกพี่เหรอแม่งโดนเนี่ยที่จัด พี่เต๋าจัดเลยพี่เต๋าหนูชอบอ่ะ ตัดเลยอัดเลย
อะไร
ตัดเลยเนี่ย
โอ้ยพี่ออกเกมมาแล้ว
เดี๋ยวฟังไอ้บอมแม่งตั้งใจร้องหน่อย
ไม่จัด พี่บอมเนี่ย
ให้ร้องเพลงหยังนี่
เพลงเมื่อกี้เนี่ยหนูชอบเอา
เที่ยงคืน15 นาที
หนูชอบเมื่อกี้เนี่ย โดนอะมันโดนเลยพี่แม่ง
เที่ยงคืน15 นาที
เที่ยงคืน15 นาที
อ่า
นี่มันตีสองสิตีสามเลย
หรือมึงจะร้อง เพลงตีสามก็ได้อ่ะ ในเพลง
ไอ้บูดมันร้องไปแล้วนี่
เที่ยงคืน15 นาทีนะ
เที่ยงคืน
แต่ว่าตอนนี้ ตีสาม หนึ่งนาทีอ่ะมึงก็ตีสามหนึ่งนาทีนี่
แหน่ เฮ็ดให้มันยากเด้บาดนี้ ลองง่ายๆเฮ็ดให้มันยากเลยนี่ แต่ลองเพลงนี่เหรอ
เออ
คือเพคือนี่ก่อน
เปิด Google มึงไป
มันลองไงวะ
เปิด YouTube
เดือเดือดึงแตงแตงแดงตังตังปงปง
ปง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 
มึงโกงรู้หลายคลิปมึงดังเลยมึงคลิปมึงประจานมันเลยตอนกูกำลังเดือกรัวจะเอาคลิปไหนดีคลิปไหนได้เกินคลิปมึงนี่
เนี่ยพี่บอมร้องเพลงรอแล้วเนี่ยรอพี่บอมคนเดียวเลย
ตัง ตังเออเพิ่งกูว่าพวกมึงไปนอนเถอะปะ
เนี่ยรอพี่เนี่ยรอคนเดียวเลยเนี่ย
ระหว่างไอ้บอมร้องเพลงครับผมก็ตอนนี้กำลังอัปโหลดวิดีโอไปด้วย ก็ไม่รู้นะว่าวิดีโอกูจะอัพเสร็จก่อนมันร้องเพลงหรือเปล่า ถ้ามันร้องเสร็จก่อนกูก็จะยกเลิก ถ้าไม่ร้องมันร้องไม่เสร็จวิดีโอก็จะเผยแพร่ทันทีมึงเตรียมดูในกลุ่มเลย
โคตรไม่มีทางเลือกอะแต่บอม
โคตรกวนตีนนะบ่ได้ เล่นเกมนำยังมีส่วนไปเสือกไปร้องเพลงอีกนะ โอ้โหกูไปนอนแต่โดนหรือว่าหนาขึ้นมาเลยห้องเนี่ย
อ่ะ ตอนนี้ 5%แล้ว
กูขึ้นมาหาสแตกอย่างกูก็โง่แมงแต่ว่า
ตอนนี้กู 5% แล้ว
กูก็โง่แต่กูว่าหนาขึ้นมาเลย
บน บนบน
เหี้ยดิเพลงแม่งก็หายากบ่รู้กูเกินแมงบัวแนวนี้
มึงก็พิมพ์ไปเรื่อยกูจะร้องเพลงอะไรดีตอนนี้ พิมพ์ไปถาม Google
เที่ยงคืน 15 นาที
จะร้องอีหลีบ่อยู่
24 โฮส เอาเสียร้องเพลงใดอ่ะ
ร้องเพลงไหนที่เวลามึงมาเขามาหากูมึงมาข้างกูฟังอ่ะเพลงนั่นอ่ะ
เพลงยังวะ
น้องอินเพลงไหนนะที่ไอ้บอมมันชอบร้องลากเสียงอ่ะ
เพลงยังวะ
น้องอิน น้องอิน
หายหาย
ยี่วด
เพลงหยังเพลงโปรดเธอรักนำบ่
เออ
อิหยังสิฟังข้างนี่นะมันม่วนหม้องใดฮะ
เดี๋ยวนี้เสียเล็กหน่อยมันมวนน้ำมึงอย่าดีด้ามึงอย่าบอกมาก ไปเดี๋ยว15%เลยนี่ตอนนี้วิดีโอกู
เดี๋ยวหาเนื้อก่อน ลองสุดเพลงเลยเหรอเอาท่อนฮุกเหรอ
จบเลยเอาตั้งเริ่มต้นถึงจบเลยถ้ากูว่าปวด
จบเลยเหรอคนอื่นยังบ่จบนะคนอื่นเล่นเกมได้ที่โหลยังบ่จบนะ
เขาห้องหลายเพลง
ตอนนี้
คนอื่นเล่นเกมได้ที่โหลยังร้องบ่จบเพลงเลยนะผมบ่ได้เล่นนำแท้ๆยังให้ร้องจบเพลงเนี่ย
กูถือไผ่เหนือมึงเนี่ยบอกมึงอย่าว่าขัดใจกูเลยบอก กูลง
อิหยังมืออ่ะ
มีอยู่สี่คลิปกูลงทั้งสี่คลิปเลยเลยที่นี่
โอ้
มีแต่แบบคลิปย่านยศหน่อยขนาดนี้มึง
ตึงอีหลีว่ะ ตึงเลย แป๊บนึง ขอเวลา กินน้ำแป๊บ
45%ตอนนี้ วิดีโอกู
พี่ต้องกินน้ำนะเสียงไม่พอพี่หานเข้าใจ
อ๋อกินไปกินน้ำผสม กินน้ำมะนาวไม่ใช่เหรอ
กินมะนาวกินน้ำ
แต่นี่มันไม่มีมะนาวเหมือนส้มสายชูกรอกขวดเลย
น้ำส้มสายชู
เสียงจะได้บนว่า
เอาจบเพลงเลยเหรอเอาได้ถอนหกไปยัง
บอจบเพลงกูต้องการฟังจบเพลง
โอ้ แต่งจิตอีหลีวะโหดสึ่งเลยวะ ฟัง ไม่ต้องอัดก็ได้นะไอ้พวกที่อัดอะ วายเสียงตัวเอง
<laughs>
เอาอีหลีบ่อยอ่ะผมอายเสียงอยู่ของอี
เออกูอายไงกูยังของเพื่อความสุขของน้อง
โอ้
พี่บอมร้องต่อ
รู้เหรอว่าพี่จะร้องเพลงอะไร
เขายังไม่ได้ร้องเลย
อะไรก็ร้อง
โอเคโอเคร้องก็ได้รู้สึกว่ามีคนนั่งรอฟังนานแล้วเนี่ย
ไม่รู้น้องเงียบแล้วรอรอเลยนะ
เสียงมันหายวะ
ไม่หายไม่หาย
โอ้ย อ่ะฟัง ฟังนะเด็กๆฟังพี่ไว้เป็นตัวอย่างเข้าใจปะ
เออพี่สักทีเถอะ
<laughs>
พี่เร็ว
รู้ดีว่ามันก็จบ ไปนานแล้วแต่ใจยังคงคิดถึงใจยังคงต้องการ
<laughs> เอา
รู้ดีว่ามันต้องใช้เวลา แต่ใจยังคำนึงถึงใจยังคงต้องการ นานเท่าไหร แต่ดูเหมือนว่ามันยังไกล และดูเหมือนเวลาไม่เคยทำมันให้จาง บอกหน่อยเถิดรัก บอกว่าเป็นเช่นไร ฉันไม่เคยรู้ว่าทำไมฉันไม่เคยเข้าใจอะไร ทำไมเมื่อมีรัก ฉันจึงต้องช้ำใจ หากเป็นอย่างนั้นขอได้ไหม ให้ฉันได้รัก ใคร อีกเลย ครั้งหนึ่งฉันเองก็เคยออกตามหาแต่ว่ามันก็ต้องผิดหวัง เมื่อปลายทางของฉันนั้นว่างเปล่า รู้ดีว่าเธอคงไม่ย้อนมาแต่ฉันยอมทุกอย่าง ยอมทำทุกทางให้เธอย้อนคืนมา อะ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  นานเท่าไร แต่ดูเหมือนว่ามันยังไกล และดูเหมือนเวลาไม่เคยทำมันให้จางอังอัง บอกหน่อยเถิดรัก บอกว่าเป็นเช่นไร ฉันไม่เคยรู้ว่าทำไม ฉันไม่เคยเข้าใจอะไร ทำไมเมื่อมีรักฉันจึงต้องช้ำใจ หากเป็นอย่างนั้นขอได้ไหม ให้ฉันได้รักใครอ้าวร้องผิดนี่หว่า พอแล้วมั้งพอเหอะ อีกเลย
นี่ไง
จบครับ
นี่ไงจบแล้ว <laughs>
พอปะ
เอาพ่อถ้ามึงหลอกไปอีกกูรับแน่นอน
เหมือนสวดมนต์เลยอ่ะ
โหมันเป็นเพลงที่แบบ มันไม่ใช่เพลงเร็วอ่ะเข้าใจปะมันไม่ใช่สไตล์พี่อ่ะ
เอาลองเพลงเรียวมา
อ่า
พอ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 
เลยพี่
เอาเพลงเร็วเอา
พอ สากลอะไรประมาณเนี้ย น่าจะโออยู่อ่ะ
นี
เอาเลยจัดคนเลย
อ่ะจัดเลย
ถุย
่
อ้าวจัด
จัดสักหนึ่งบทเพลง
เนี่ยจัดให้ตู้หน่อย
พอพอพอ ไปนอนเดี๋ยวพี่ชุกร้องเลยพี่ผมรอพี่ร้องอยู่พี่
ฮะ เอ้ยไม่เอาอ่ะ
แต่ชุกอ่ะ
เออ
เออ
ชายเมืองสิงห์เลยสักเพลงหนึ่ง
โอ้ยอย่าเลย
เหลือคนเดียวแล้วเนี่ย
ที่ทิ้งเพลงนี้ไปตั้งนานแล้วน้องเอ้ย
โอ้
เพลงอะไรเพลงอะไร